ต่อหัวต่อเขา โอ้ย โดนไหมอะ ไอ้ดำอัดไว้ ไอ้ดำอัดไว้ ไอ้แดงจุกมั่ง ไอ้แดงต่อมั่ง ไอ้แดงก่อน ไอ้แดงตูนมาแล้ว ตูนมาแล้ว ตูนมาแล้ว แดงต่อ แดงก้ม ท่านี้แหละสมาชิกของไอ้แดง ท่านี้แหละน่ากลัวของไอ้แดงสมาชิก ลอยมาแต่ล่างนี่สมาชิก ตัวแดงนั้นตาข้างซ้ายไม่ค่อยดีกันนะ ตาข้างซ้ายตัวแดงไม่ค่อยดีกันนะ ไอ้ชายหาญนะ ตาข้างซ้ายตัวแดงมันไม่ค่อยดีกันนะ ตัวดำนี่เป็นเละ เป็นเบอร์บีตะกี้นะ ตัวดำนี่เป็นเบอร์บีตะกี้นะ โอ้ ปักหลายอยู่ ราคาอยู่ดำนะแม่ ราคาอยู่ดำนะ ราคาอยู่ดำนี่ปีใหม่นะ ไอ้แดงนี่ประเภทลอยมาแต่ล่างสมาชิก ประเภทตูนชน ประเภทตูน ประเภทวิดสมาชิก วัดเลี้ยวได้กัน ถ้าเวลามันไอ้ทำไม ไอ้แดงนี่เวลามันยกกระต้นไม่ทันนั้นล้มได้เลยทำไม มันป้าขวบเลย เวลามันตูนขึ้นแล้ว ไอ้แดงก้มไป แดงก้มไป ตัวดำก็ลุบ ไอ้ดำหวดบ้องหูไป ไอ้แดงก้ม ไอ้แดงขึ้นไปเบ่ง ไอ้แดงก้มไว้ แดงก้มไว้ ตาข้างซ้ายตัวแดงมันไม่ค่อยดีกันนะตา นี่ครับ สวัสดีครับ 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 เลิกไปเลิก เลิกไปเลิก เลิกเลย ไปแล้ว ไปแล้ว